โดนตัวบางแต่จบไม่ลงครับ
โดนคิมเซนเซครับ มาจังหวะสวยเหมือนกันแต่ว่าจะพอหรือเปล่าแล้วโดนซีเนียร์สปิดครับวินซี่ครับ ซีเนียร์สปิดอยู่ครับ
บีบ อ่าแล้วต่อยไปที่มาร์กี้เลยยกมาจังหวะนี้มาร์กี้ตายเรียบร้อยครับลิกกี้เก็บมาร์กี้ได้
เอ้า เอาแล้วมีเริ่มรอยรั่วครับวินซี่แล้วสิบห้านาทีครับใน timing แบบนี้ครับไม่สวยแล้วสำหรับเบคอนไทม์
เฮ้ยได้หลุมหลุมตรงนั้นครับโอ้ยเมื่อกี้เหมือนมีใครหลับผมเกือบวูบครับลิกกี้ไม่ได้กล่าว
เฮ้ย ใช่ครับอยู่ๆก็จะง่วงหน้าจะมืด
เออได้ยินเสียงคนหาวครับเกือบตามเขาไปด้วย และกระโดดข้ามไปครับเต๋าเอ็กครับและมีเคสเอครับขวางด้วยเอิร์กเตอร์
มาแล้วครับ wave กลางเข้ามาแต่สิ่งที่อยากจะมองคือตัวก็ดูด้านบนครับวินซี่ครับดูโจ๊กเกอร์ฮะ
โจ๊กเกอร์ไปแอบอะไรอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้ครับในขณะที่เพื่อนครับมากันที่ป้อมกลางครับและโจมตีสิ่งก่อสร้างได้ไปหนึ่ง tower ครับบุรีรัมย์
ตื่นยังตื่นยังโจ๊กตื่นยังโจ๊กโจ๊กตื่นยัง
เอ้ยเอ้ย
เอ๊เอ๊นาตาชาเหรอเราอะ
เออหาอยู่อุ้ยขวาขวาซ้ายซ้ายร้ายขวาดีซ้ายร้ายขวาดี
นาตาชาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ยทางไหน
ตอนนี้ครับยิงซ้ายยิงขวายิงซ้ายยิงขวาครับแล้วลิกกี้ออกซ้ายครับและมีโจ๊กเกอร์มาครับ skill ใส่ตรงนั้นครับและทำให้แฮปปี้ครับโดนไล่ออกไปครับและเป็นหมูหวานเก็บแฮปปี้ได้ครับเลือดของครับดาร์คสเลเยอร์เหลือนิดเดียวแล้วหมูหวานได้ตัวกอนสเลเยอร์ไปด้วยโอ้โหบ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ย What? โอ
โอ้ยืนจนแย่งได้และตอนนี้ครับกลายเป็นว่าบุรีรัมย์เสียเปรียบหนักที่มันคิวจากหมูหวานครับและเขาไม่ตายและไปตรงกลางตรงนั้นและดูดูครับโดนกดดันครับยิงไปหนึ่งทีและอัดเข้าไปครับมีเพื่อนเข้าไป
้
skill ใส่ครับและเก็บ ace ไปครับและแน่นอนช็อตนี้น่าจะเป็นช็อตสุดท้ายของเกม
โอ้โหนายมันแน่มากนาตาชาโจ๊กเกอร์หมูหวานครับเตรียมปิดเกมอย่างแน่นอน
โอ้เดินไปรอจนได้จังหวะที่ดีที่สุดครับและนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์เลยครับเบคอนไทม์
โอ้โหครับจากจังหวะด้านบนที่แอบแซบแอบเงียบๆไม่บอกใครเปิดจังหวะเซอร์ไพรส์ยัดใส่ซูก้าของตัวของแฮปปี้ฮะ โอ้โหทำให้จังหวะตรงนั้นเกิดความเสียหายขึ้นอย่างหนักหน่วงครับ
มุมรออ้อมแต่ว่าเบคอนไทม์ยังไม่เล่นครับปล่อยคีปบนมาด้วยทางฝั่งของซีรุยกลับไปกันทันหรือเปล่าครับ น่าจะกันทันอยู่นะ
เงินจากที่ตาม สองพัน ตรงนี้เข้าเป๊ะเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วขยับจะนำแล้วด้วยครับ
แล้วพุ่มหมูหวานหรือเปล่า เช็คไหมเช็คไหมหลังเรียกมาก่อนแล้ววอยพอทัลตรงนี้แล้วฟิกมาแปะแล้วแปะระเบิดมากลับมาได้อยู่หรือเปล่าตรงตรงนี้มีอัมตะอยู่ด้วยแล้วกลายเป็นโซโล่มามีนิดหน่อยตรงนี้จังหวะพุ่มหมูหวาน
ภาพท่าเดิม โอ้โหพุ่มเดิม
แล้วมาเคมตัวของดาร์คสเลเยอร์ชาโดเลย
นี่พุ่มเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิม โตโต้อินแหละโจ๊กเออ
โอ้รอ รอปาด คือรอรอทีลินปาดเลยครับมาเลยฮะ โอ้โห timing
แต่ถ้าไม่ได้ warp ก็อีกเรื่องนะ
ถ้าแกน warp ไม่เสีย
เอาละห้าวินาที
ช่วงเวลาตัดสินครับมีตัวของร็อกชิลที่เพิ่งซื้อมานะครับโอเวอร์ฟลาย
เดินขยับมาแล้ว
ครับเฮ้ยมีหน้าอยู่ไกลนะครับมีหน้าอยู่ค่อนข้างไกลนะครับเบรลัมได้โซนก่อนนะมีฟิตอยู่ด้านซ้ายพุ่มหมูหวานยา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 มามาแล้วครับฟิกมาแล้วเจอหน้าครับเทพถึงตัวแต่ฟิกตายก่อนครับผมแต่เสียเดอะเวิร์ไปเดซิบัสแล้วมันจะวันนี้แต่ว่าไฟตรงหน้านี้ครับกลายเป็นเลนที่ได้เล่นครับและพุ่มหมูหวานอีกแล้วอะไรครับเนี่
โอ้ยพุ่มหมูหวานพุ่มหมูหวาน หมด
โอ้
แก๊ง
quad kill ครับ และ mega kill โดย เอส จี พี Bank What a play
ไปแล้วครับเกมเจ็ดชัวร์ๆครับไม่อิงนิยายครับ
ว้าวว้าวว้าวเอส
โอ
จี พี
้ ไป
มาแน่แม่จ๋าครับช็อตนี้ครับ
ของจริงเลยฮะและเข้าขวาจบครับไปต่อที่เกมสุดท้ายของซีรีส์นี้ครับว่าใครจะได้ไปต่อนะฮะ
ปั๊บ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  นี่ผมว่าคุณต้องไปทำแบบ มีจุดสักการะตรงพุ่มนั้นแล้วนะ โอ้โหพุ่มนั้นครับ
อีกแล้วครับ
พุ่มหมูหวานนะ
ใน เรียกว่าสโคปการมองเห็นของผู้เล่นไม่เท่ากับเราต้องบอกตรงนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม